ค่ะ มันสิพามาชมป่าเด้อค่ะเด้อ ป่าที่แบบว่าที่สวยมากที่ เห็นบ่บรรยากาศ800ไร่ ที่ เงินหาซื้อไม่ได้ มีเงินก็ซื้อมาได้ถ้าเกิดจะมาแต่เครื่องบินมันแพงเนาะเราก็ต้อง จังซี่มันจะน่าสวยโอ้ยบรรยากาศสดชื่น <sighs> มันนี้สิพามาชมบรรยากาศ แดดแล้วก็สวนต้นไม้สวยงาม เห็นไหม สวยมากดูต้นไม้เห็นไหมเขาจะ เป็นเอกลักษณ์ของเขามากเบิ่งได้หรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้เวลา ก็เก็บกระเทียมก็เสร็จแล้วนะคะก็ได้กัน เยอะแยะตะแปะเลยค่ะ ก็ ฝากแม่บ้านอินเตอร์แม่บ้าน Denmark มาดามบูดีเค นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แค่นี้นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ได้กระเทียมได้เที่ยวได้แสงแดดได้อากาศ บริสุทธิ์ผุดพองคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ